มีพาดหัวมาอย่างนี้ไม่อ่านไม่ได้แล้ว ไปหาเมีย กองทัพปูแดงบุกหาดออสเตรเลีย 50 ล้านตัว เมื่อประเทศออสเตรเลียเริ่มเปิดนักท่องเที่ยว จากสถานการณ์โควิด-19 ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กองทัพปูแดง 50 ล้านตัว ก็ได้ออกมาอวดโฉมเดินขบวนปิดเมือง เพื่อมุ่งสู่ทะเลใหญ่ ปรากฏการอพยพของปูแดง Red Crabs ไปสู่ชายหาดของเกาะคริสต์มาสประเทศออสเตรเลีย เกิดขึ้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปี เจ้าหน้าที่ของเกาะก็ต้องเริ่มภารกิจรักษาชีวิตสัตว์โลก ต้องสร้างสะพานเพื่อให้กองทัพปูแดง ข้ามไปยังชายหาดของเกาะ ที่ที่ปูแดงตัวเมียจะเริ่มวางไข่นับล้านฟอง ในมหาสมุทรอินเดียทุกปี ปูแดงหลายล้านตัวเนี่ยจะออกมาจากรู จากในป่ามุ่งสู่ชายฝั่งทะเลเพื่อการผสมพันธุ์ ปูแดงหลายล้านตัวตายระหว่างเดินทาง ส่วนพวกที่ไปถึงจุดหมายก็ต้องเสี่ยงจมน้ำตาย โดยเฉพาะปูแดงตัวเมีย พวกมันจำต้องไปให้ถึงสุดจุดหมายให้ได้ทันการผสมพันธุ์ก่อนวางไข่ จนเกิดเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากจริงๆ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยว เพราะเกาะคริสต์มาสเกือบทั้งเกาะเปลี่ยนเป็นสีแดงที่ถูกปกคลุมไปด้วยกองทัพปูแดง ดูแล้วก็น่าตื่นตา Amazing จริงๆเลย ถ้าชอบเรื่องจริง ข่าวดัง คลิปเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ